นี่เข้ามาในบันยากาศหมู่บ้าน อันนี้หมู่บ้านของเฮาอยู่เด้อนี่เด้อ อันนี้หมู่บ้าน หมู่บ้านของเฮาอยู่เงียบ นี่เขาจะนอนไว ค่ำมาเขาจะนอนบ่ละมั้ง 5 โมง 6 โมงพากันนอนบ่ละ บันยากาศงຽບ ງຽບ ງຽບ ມັກ ມັກຫຼາຍ ເມືອງກຣີນວິວເນາະ. ກໍໂຊກດີໄດ້ມາຊື້ເຮືອນຢູ່ນີ້ ມັກ ເພາະວ່າມັນງຽບ. ยามแลงพากันย่าง มีเวลา You don't walk this way, boy. ย่างบ่ทันเขา สองพ่อลูก สามพ่อลูกเขาเจ้า เขาเจ้าย่างไวกว่าเฮาเว้ย ย่างบ่ทันเขานะ โอ้ ตัวนี้ นี่ก็งาม เขาเจ้าก็จัดงามกัน จ้ะ เขาเจ้าก็จัดงามแถวนี้ อันนี้เป็นแถวหมู่บ้านเฮา หมู่บ้านเฮาอยู่เนาะ Hi. กะสิบันยากาศเงียบ บันยากาศเงียบ คือบ่มีคนอยู่ เงียบลังก็บ่มีคนแหละแถวนี้ มีคนอยู่เฮือนอยู่บ่ คือมิดแท้ เสียงย่างข้อยมันดัง ย่างทางหญ้าดีกว่า ว่าใส่เกิบบูทมาแล้วมันย่างดัง ป้า พุ่นสองคนพ่อลูกเขาเจ้าย่างไวขนาด เฮาเลยย่างนำเขาบ่ทันเลย ฝั่งนี้บ่มีไผเปิดไฟ บ่มีไผเปิดไฟต้นคริสต์มาส ก็เงียบนอนทั้งเมือง เอาหลังนี้คล้ายๆ กับเฮือนเฮาแบบเดียวกัน สไตล์เดียวกัน เฮือนเฮาเบิ่งอย่างหนึ่งมันก็คือหลังน้อย ที่จริงมันก็บ่น้อย มันก็หลังใหญ่อยู่เด้ แต่ว่าแบบว่า เบิ่งทั้งข้างๆ หนึ่ง เพราะมันเขาบังต้นไม้เนาะ ถ้าเฮือนเฮาเนาะ มันก็คือหลังน้อย แต่ว่าจริงๆ แล้วก็หลังบ่น้อย ก็เบิ่งจริงก็ใหญ่ นี่บ้านหลังนี้มันคือคนเอเชียว่ามีพระนะ มีพระตั้งหน้าบ้านคือกันกับเฮือนเฮาเลยหลังนี้ หลังคันสีแดง เขาเจ้ามีพระตั้งอยู่หน้าบ้านคือกันกับเฮาเลยนะ เนาะ โอ้ เนี่ย แถวนั้นก็งาม ทั้งแค่เบื้องนี้เขาจะจัดงามต้นคริสต์มาสเขา นี่ก็งามป้า นี่หลายแท้ บรรยากาศเมืองกรีนวิวพี่น้องเอ้ย ไผได้แวะไปแวะมาทางนี้ ผ่านไปผ่านมาผ่านกรีนวิวก็มาแวะมายามเด้อ แวะกินน้ำกินท่าพี่น้อง อันนี้บรรยากาศ อ๋อ รถแกรนพากับแกรนมาเนเวอร์ มาแต่เที่ยวเด้อนี่ This one. I think that's one, honey, a no owner, right, honey? นี่ใกล้มาฮอดแถวบ้านเฮา เบิ่งบรรยากาศยามค่ำ ยามค่ำมันกะ คันแบบว่าเฮือนใดเขาจะจัดดอกไม้ จัดแบบว่าต้นคริสต์มาสยาม อันนี้งาม บางเฮือนก็ตัวจัดงาม อันนี้ก็น้อยหนึ่ง เขาจะจัดน้อยหนึ่ง อันนี้ก็น้อยหนึ่ง ก็ฝั่งนี้เขาจะกะเฮ็ดแต่ผู้ใดเล็กๆน้อยๆ นี่มาทางแถวใกล้เฮือนเฮา ตัวนี้สาม จัดหน่อยหนึ่ง ฉะนั้นเขาก็จะติดหน่อยหนึ่ง ติดหลายขานเก็บยาวนะ มาแล้วคริสต์มาสขานเมียน
Hi.
Hi. นี่ฝั่งตรงข้ามกับเฮือนเฮาเนาะ นี่ฝั่งตรงข้ามกับเฮือนเฮา เขาก็จะสิมีต้นกวาง ในฝั่งตรงข้าม สองสามหลังเฮือนก็พากันแต่ง โอ้ แต่เฮือนบ้านเนี่ยบ่เปิดดอกไม้ว่ะ บ่เปิดดอกไฟบ้านข้างเฮา อันนี้ก็เฮือนข้างกันกับเฮือนเฮา นี่เฮือนข้างเฮือนเฮา เขาจะสิมีต้น มีกวาง กวงเงินกวงทอง นี่บ้านข้างกันกับเฮา อันนี้แม่นเฮือนเฮา อันนี้บ้านหนูนานะจ๊ะ บ้านหนูนา นี่ก็ต้นคริสต์มาสใหญ่ เพิ่นนะ สองพ่อลูกเพิ่นฮอดเฮือนละ อันนี้หน้าบ้านเฮา นี่หน้าบ้านเฮา อันนี้ดอกไฟปีนี้ใส่หลายหน่อยหนึ่ง พ่อใหญ่เฮ็ดให้ พ่อใหญ่จัดให้ดอกไม้ปีนี้ จัดดอกไฟให้ปีนี้ แม่นดอกไม้ <laughs> เว้าเป็นบ้าแล้ว ดอกไม้สักใหญ่แท้เนาะ อันนี้ตัวนี้เฮาเฮ็ดเอง ตัวนี้เฮาเฮ็ดเอง นี่เฮาเฮ็ดเองเฮาตัวนี้ อันนี้เป็นสวน สวนญี่ปุ่น <laughs> เซียนญี่ปุ่นเฮ็ดเอง เอากล่องมาครอบต้นกล้วยไว้พี่น้อง นี่บ้านเฮาที่จริงมันก็บ่ได้หลังน้อยดอกเนาะ แต่ว่าเบิ่งข้างๆก็หลังน้อย เบิ่งน้อยๆก็น้อย นี่ห้องน้อย ห้องใหญ่ ห้องใหญ่อยู่ฝั่งนั้น มาฝั่งนี้ นี่นะจ๊ะไฟ อันนี้ก็ นี่ก็เฮ็ดเองหมด แถวนี้เฮาเฮ็ดเอง ฝีมือหนูนาเองหมดนะจ๊ะ นี่แถวเนี้ย ฝีมือหนูนาทำเองจ้ะ ทำจัดสวนเอง สวนผักเฮาอยู่ฝั่งนู้น หม่องปลูกผัก กรีนเฮาส์ กรีนเฮาส์ข่อย <laughs> กรีนเฮาส์เฮ็ดเอง ออโต้เฮ็ดเอง อันนี้ หม่องปลูกผักกะกว้างอีกเด้ ยาวประมาณหลายเมตรเติบนี่เนาะ นี่หม่องปลูกผัก มุงขึ้นเฮ็ดหลังคาสูงขึ้น มุงปลูกผัก ประมาณหลายเมตรเติบ หม่องปลูกผักข่อยนะ บรรยากาศยามแลงนะจ๊ะ สวยอ่ะ อากาศยามแลงงามหลาย นี่ต้นตาล ต้นตาลข่อย บ่ฮู้สิยังหรือสิตายเนาะ ยามฮอดยามหนาวล่ะ สวยงามหลาย สวยงามหลายนะจ๊ะ โอ้ย ไฟก็บ่อยากฮุ่งก็ฮุ่งเนาะ ตาซ่าง เขาสิถ่ายเอาแสงไฟแล้วลั่นมาฮุ่งเฮ็ดหยัง Merry Christmas งามหลาย ฮุ่งงามยามแลง ฮุ่งแสงสีงาม เบิ่งไปเบิ่งมาตาลายเนาะ ตาลายกับเจ้าของ อันนี้เฮือนนก เฮือนนกกระจิบ อันนี้เฮือนนกกระจิบนะจ๊ะนี่ เฮือนนกกระจิบข่อย เฮือนนกกระจิบ นกกระจิบกระจาบ จ้า บ๊ายบายจ้า